เพิ่นเป็นจังไดคือว่าบ่มี
เฮือนก็มันหัวมันหยังแหล้วเมื่อนอนบ้านก็นอนบ่ได้
โอ้คำเมื่อนอนว่านน่ะเฮือนหัว
โดย
เป็นอย่างนี้นี่เองแต่เฮือนน่ะมีอยู่แต่หัวเนาะ
โดย
ดังใหญ่บ่เฮือน
ก็บ่ใหญ่ปานใด
โอ้หลังน้อย
โดย
<laughs> เฮือนหัวเนาะ
โดย
ทางน้องเพิ่นก็ เคยได้ไปทำงานเมืองไทยบ่ล่ะเคยไปบ่
บ่เคย
บ่เคยเนาะ
โดย
อยากไปอยู่บ่ล่ะ
ก็อยากไปอยู่แต่บ่มีเงินเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบยแหล้ว
โอ้บ่มีเงินเฮ็ดบัตรเนาะ
โดย
ถ้ามีคนเฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังให้ก็อยากไปอยู่เนาะ
อยากไปอยู่
โอเค ทางน้องเพิ่นก็อยากไปอยากเรียนหนังสืออีกเนาะ
โดย
แต่ตามจริงก็ลุงก็สิอยากให้น้องเรียนหนังสือก่อนเนาะเพราะว่าน้องก็กำลังศึกษาอยู่ช่วงนี้เนาะ
โดย
<laughs> ถ้าต่อก็สิต่อนะประมาณม.เนาะน้องเนาะ
โดย
เพราะว่าน้องก็อายุ17ปีก็สิประมาณม.2 ม.3พุ่นแหละ เรียนฮอดห้องป.5บ่ฮอดบ่หรือว่าจังใด
บ่ฮอด
บ่ฮอดโอ้ ต้องไปเรียนบำรุงเนาะ <laughs> บ่ฮอด ครับสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่คู่สุคน หรือว่าสิเป็น FC ฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องพ่อน้องคนหน้าบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกลับมาพบมาพ้อกับ พ่อน้องโคหน้าอีกเส้นเก่าเส้นเคยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ กับพ่อน้องโคหน้ากลับมาทาง FC เพิ่น ให้มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทาง FC เพิ่นก็บอกพ่อน้องโคหน้ามาก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อน้องโคหน้าก็เลยมาหาทางน้องเพิ่นก็ยังบ่ฮู้ชื่อเสียงจังนามเพิ่นชื่อจังใดพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยเนาะก็คือว่าครอบครัวของเพิ่นนี่ก็ทุกข์ยากพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ลำบากมาหลายปีพ่อแม่พี่น้องเนาะทางมื้อนี้ก็เพิ่นก็สิเปิดเผยความจริงเพิ่นออกมาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเด้อพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องมาฮอดจอดถึงน้องเพิ่นเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องก็เลยซื้อน้ำหวานกับน้ำแข็งไปฝากน้องเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปกันเลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยสบายดี
โดยสบายดี
อ่ะลุงซื้อน้ำหวานมาฝากเนาะ
โดยขอบใจเด้อ
จ้า ขออนุญาตถามชื่อเสียงหน่อยเด้อ
ชื่
ชื่อจังไดเนาะน้อง
อว่า
น้องว่า
โดย
อายุจักปีแล้วล่ะ
อายุ17
17 ปีโอ้
โดย
ยังเข้าโรงเรียนอยู่บ่
บ่กี้เขาอยู่
เข้าห้องป.ยัง
บ่หนึ่งบ่สองนี่แหละ
โอ้ตอนนี้ออกแล้ว
โดย บ่มีเงินบ่มีคำเรียน
ยังอยากเข้าต่ออยู่บ่หรือว่าจังได
ก็เข้าอยู่
อยากเข้าอยู่คือพ่อแม่ก็ จังไดเพิ่นบ่ให้บ่หรือว่าจังได
พ่อแม่ก็บ่มีแหล้ว
พ่อแม่ก็ทุกข์ยาก
โดย
โอ้ อันนี้เฮือนหรือว่าเถียง
เถียง
โอ้เถียง
โดยแม่น
มาอยู่นี่ประจำบ่เรือจังได
อยู่นี่ประจำแหล้ว
โอ
บ่มีเฮือนมีชานเนาะ
้
บ่มีเฮือนบ่มีซานอยู่
โดย เฮือนเป็นจังไดคือว่าบ่มี
เฮือนก็ มันหัวมันหยังแหล้วเมื่อนอนบ้านก็นอนบ่ได้
โอ้คำเมื่อนอนว่านน่ะเฮือนหัว
โดย
เป็นอย่างนี้นี่เองแต่เฮือนน่ะมีอยู่แต่หัวเนาะ
โดย
ดังใหญ่บ่เฮือน
ก็บ่ใหญ่ปานใด
โอ้หลังน้อย <laughs> เฮือนหัวเนาะ
โดย โดย
ทางน้องเพิ่นก็ เคยได้ไปทำงานเมืองไทยบ่ล่ะเคยไปบ่
บ่เคย
บ่เคยเนาะ
โดย
อยากไปอยู่บ่ล่ะ
ก็อยากไปอยู่แต่บ่มีเงินเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบยแหล้ว
โอ้บ่มีเงินเฮ็ดบัตรเนาะ
โดย
ถ้ามีคนเฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังให้ก็อยากไปอยู่เนาะ
อยากไปอยู่
โอเค ทางน้องเพิ่นก็อยากไปอยากเรียนหนังสืออีกเนาะ
โดย
แต่ตามจริงก็ลุงก็สิอยากให้น้องเรียนหนังสือก่อนเนาะเพราะว่าน้องก็กำลังศึกษาอยู่ช่วงนี้เนาะ
โดย
<laughs> ถ้าต่อก็สิต่อนะประมาณม.เนาะน้องเนาะ
โดย
เพราะว่าน้องก็อายุ17ปีก็สิประมาณม.2 ม.3พุ่นแหละ เรียนฮอดห้องป.5บ่ฮอดบ่หรือว่าจังใด
บ่ฮอด
บ่ฮอดโอ้ ต้องไปเรียนบำรุงเนาะ <laughs> บ่ฮอด เคยมีผู้สาวแล้วบ่หรือว่าบ่มีเคยมีแล้วบ่
ก็เคยมีอยู่
โอ้เคยมีแบบดิ้นกันแบบหมู่ๆเนาะ
โดย
ก็บ่แม่นเป็นตนเป็นโต
โดย
โอ้ แบบนี้นี่เองเนาะ ตอนนี้ก็อยากมีอยู่บ่จังนี้
ก็อยากมีอยู่แต่บ่มีไผเอานี่แหละทุกข์ยาก้เนาะ
โอ ทุกข์ยากเนาะก็คือว่าเฮาสิไปจีบไปก็คือบ่กล้าบ่หรือว่าจังใด
โดย บ่กล้า
บ่กล้าเฮาดูฐานะของเฮาเนาะน้องเนาะ
โดย
โดย ก็คือพ่อแม่ก็ยังบ่ล่ะ
ยัง
โอ้คนในเฮือนนี่มีจักคน
มี10 กว่าคนพู้นแหละ
อ๋อ10 กว่าคนหรือว่า พ่อแม่เอื้อยอ้ายน้องประมาณนี้บ่
แม่น
มีหลานนำ
มี
<laughs>
เอื้อยก็ไปเอาผัวอยู่ไทย
โอ
เอาผัวอยู่ไทย้ก็ คนหนึ่งก็บ่เห็น
โอ้คนหนึ่งก็บ่เห็น
แม่น คนหนึ่งก็เอาผัวอยู่ไทยคือกัน
โดย
บ่เห็น
โอ้แป๊บนึง โอ้ทางเอื้อยก็ไปทำงานเมืองไทย
แม่น
เพิ่นก็บ่ได้ฝากเงินฝากคำมาบ่ลูก
บ่
โอ้
ไปแต่โดนแล้วแต่น้อยๆแต่ ข้อยยังบ่ได้เกิด
โอ้ตอนเพิ่นเป็นสาวเพิ่นไปเนาะ
แม่น
ก็แสดงว่า10 กว่าปีด้วยเจ้ายังบ่ได้เกิด
แม่น
โอ้17 ปีเนาะ ทางน้องว่าก็ตอนนี้ก็อายุ17 ปีเนาะ
แม่น
อาชีพแต่ละมื้อเฮ็ดหยังล่ะเฮ็ด
ก็บ่ได้เฮ็ดหยังบ่มีงานเฮ็ด
โอ้บ่มีงานเฮ็ดเนาะ
แม่น
ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้ก็อยู่ธรรมชาติ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแบบนี้บ่เลี้ยงบ่งัว
โดย
แต่ว่าจะไปหาน้อย
และงัวควายก็ผูกและงัวสองตัว
โอ้โอ้ผูกไว้
แม่น
โดย งัวก็ผูกไว้เนาะ บ่ได้ไปเลี้ยงบัดนี้เนาะ
โดย
อยู่ในครอบครัวนี่ก็มีอยู่ 10 กว่าคนเนาะ
แม่น
ข้าวน้ำได้ลูก พออยู่พอกินบ่ หรือว่าจั่งใด
กะข้าวน้ำกะบ่พออยู่บ่พอกิน ซื้อ หาเงินซื้อแหละ
โอ้ หาเงินซื้อ นอนนาเป็นประจำเนาะ โดย ทางเฮือนนี่ก็เมืออยู่บ่เฮือนนี่
บ่ได้เมือ
บ่ได้เมือ ไฟฟ้ามาหยังก็มีแล้วบ่เฮือน
บ่มี
บ่มี
อันต่อนำแม่ตู้
โอ้ ต่อนำแม่ตู้ น้ำใดเด้สหาม น้ำใด
น้ำใดก็บ่มี
พวกประเภทไอ้ห้องน้ำนี่ก็ยังบ่มี
ยังบ่มีเบิด
โอ้ โดย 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 ก็เลยได้อยู่แต่นาเนาะ
แม่น
อยู่แต่ไร่แต่นาซื่อๆ เนาะ บ่ได้ไป
โดย
ทางใด จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องเนาะ ขอให้น้องสู้ต่อๆ ไปเนาะ น้องเนาะ
โดย
กันนาก็ได้ข้าวปีหนึ่งได้จักสอบหามเฮ็ดนา
ปีหนึ่งก็ประมาณ 40 สอบนี่แหละบ่หลายดอก
โอ้ 40 สอบก็มันหลายคนกินเนาะ
แม่น
แม่น มันก็ถือบ่กุ้มเนาะ บ่กุ้มแหละ 40 สอบ ว่าคนมันหลายคนเนาะ คนก็ 10 กว่าคนได้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางน้องเพิ่นก็ ตอนนี้ก็มาโอ้ลมกับน้องว่าเพิ่น พ่อแม่พี่น้องอะเนาะ ก็คือย้อนความทุกข์ความยากของน้องเพิ่นเนาะ น้องเนาะ
โดย
เจ้าน่ะนอนอยู่นี่บ่ หรือว่าจั่งใด
นอนนี่แหละ
โอ้ นอนนี่เนาะ เป็นประจำเนาะ
โดย
โดย โดย โดย นอนก็บ่รั่วบ่นี่กะ หลังคานี่ครับ
กะรั่วอยู่
รั่วกะปะไปเนาะ โดย ก็ดีกว่าเฮือนว่าซั่นซะ
ก็อยากเฮ็ดอยู่ เฮ็ดบ่เป็น
โอ้ อยากเฮ็ดอยู่เนาะ
โดย บ่มีเงิน
ถ้าว่าเฮาหาเงินได้เนาะ ก็เอาซื้อสังกะสีใส่ไม้กัน มันก็สิบ่รั่วปานใดเนาะ
โดย
อันนี้ก็คือย้อนความทุกข์ความยาก เฮาก็หาอยู่ แต่ก็มันบ่ได้ มันหลายคนเนาะน้องเนาะ
โดย แม่น
แม่นอยู่ พอหามาได้ก็ทั้งน้องทั้งนุ่งทั้งพ่อทั้งแม่ คือว่าแหละเนาะ คือเฮาว่ากันนี่แหละเนาะ
โดย หามาได้ก็นี่แหละ ไปซื้อข้าวซื้อน้ำนี่
โดย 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 ไปซื้อข้าวเนาะ หามาได้ ได้ก็ซื้อข้าวซื้อน้ำมาสู่ครอบครัว
โดย
สู่พ่อแม่ สู่น้องนุ่งเนาะ
โดย
เอื้อยน้อง เพราะว่าหลายคน พ่อแม่พี่น้องเลย เป็นซั่นแหละเนาะ
โดย
โอ้ แต่ละมื้อก็บ่ได้เมือบ้านเนาะ
บ่ได้เมือ
อยู่นาเป็นประจำ ยามแล้งก็อยู่นี่บ่
ยามแล้งก็อยู่นี่แหละ
โอ้ เมือแต่เวลามีงานบ่เฮือนกันเลย
โดย
โอ้ <laughs> หากมีเฮือนเนาะ
มี
<laughs>
มีกะเฮือนไม้แหละ
เฮือนไม้
ผาพีกะขาดเบิดแล้วบ่มีเงินซื้อ
โอ้โดยใส่ผ้าธรรมชาติบ่ใส่ผ้าไม้จากบ่เดือจังได
ผ้า แม่นแม่น
โอ้แอมผ้าไม้จาก ยังบ่มีเงินซื้อเนาะ
โดย
หาเงินก็คือว่าแหละเนาะน้องเนาะก็ซื้อหลายอันหลายอย่างเนาะแบบซื้อข้าวซื้ออีหยังมาใช้ครอบครัวของเฮาพร้อมเนาะ
โดย โดย
ถ้าบ่หาก็คือบ่ได้คือว่าแหละ <laughs> มื้อนี้สิไปหาหยังเนาะมื้อนี้ตั้งใจไว้
ก็ว่าสิไปแหละไปหาอยู่หากินนี่แหละ
โอ้เคยไปขุดจิโร่จิโร่ก็ไปบ่
เคยไป
โอ้ได้อยู่เนาะแต่ละมื้อเนาะ
ได้พอได้กิน
โดยได้พอได้กินเนาะ
แม่น
อันนี้ก็ถ่ายความทุกข์ความยากของน้องพ่อแม่พี่น้องอะเนาะ ก็เพิ่นก็เล่าเรื่องตามที่เป็นมาเพิ่นเป็นพ่อแม่พี่น้องก็เปิดเผย
โดย
ความจริงเพิ่นออกมาพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าทางน้องนี่ก็เข้าบ่กุ้มอยู่กุ้มกินน่ะก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือสิบ่กุ้มเนาะน้องเนาะ
โดย
พอได้อยู่ได้อันนี้ธรรมชาติเนาะเพราะว่า
โดยแม่น
ทางน้องเพิ่นก็หาอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ก็พอได้อยู่ได้กินเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็ยังบ่เคยไปทำงานใส่จักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
เพราะว่าน้องเพิ่นก็ยังน้อยเนาะ โดยก็ได้แต่ลำให้ลำหน้ารับจ้างน้ำมันบ้านเนาะถ้ามีคนจ้างเนาะน้องเนาะ
โดย โดยแม่น
ถ้ายามลำนาก็ไปลำนารับจ้างดกก้ารับจ้างประมาณเนี่ยเนาะ
โดย โดย
ก็ลักษณะยามเกี่ยวข้าวก็ไปเกี่ยวข้าวจ้างประมาณนี้เนาะ
โดยแม่น
เพราะว่าน้องเพิ่นก็ยังอายุยังบ่หลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นจังไดก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าท่านใด
โดย
อยากจะช่วยเหลือทางน้องว่าเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ครอบครัวของน้องเพิ่นก็ทุกข์ยากลำบากอีหลีพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามาเห็นแล้วเนาะ ทาง FC ของเฮาก็คงสิมุกเข้าใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คงสิเห็นแล้วก็น่าเห็นดูสงสารน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็วัยรุ่นยังโสดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องเพิ่นก็ยังอายุยังน้อยเนาะ ก็อนาคตของเพิ่นก็คงสิ ไปไกลพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นก็เนาะ เสียเท่าว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็ออกโรงเรียนมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เรียนบ่จบป.5 ซ้ำเนาะเพราะว่าทางครอบครัวของน้องนี่ก็คือบ่มีเงินมีคำส่ง
โดย
เสียน้องเรียนเนาะน้องเนาะ
แม่น โดย
ทางน้องเพิ่นก็น่าเห็นดูสงสารอยู่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ มาคุยกับน้องว่ากันนานกันพอสมควรเนาะน้องว่าเนาะก็คงสิฮู้เรื่องฮู้ราวได้แหละก็
แม่นโดย
สิได้มอบน้ำจิตน้ำใจให้น้องว่านั่นเอกน้องน้องว่าเนาะไว้ซื้อ
โดย ขอบมุกขอบใจหลายเด้อ
ขนม โดยไว้ซื้อว่าเติมเงินซื้อขนมก็ได้ลูกเนาะ
โดย
เพราะว่าทางน้องนี่ก็บ่ค่อยยังบ่มีโทรศัพท์เนาะครับเนาะ
แม่น
โอ้
โทรศัพท์ลิ้นก็บ่มี บ่มีเงินซื้อ
โทรศัพท์นี่บ่มีโดย ก็ไว้ซื้อขนมก็ได้กันเนาะ
แม่น
เพราะว่าน้องเพิ่นนี่ก็คืออยู่แต่ให้แต่หน้าพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ไปทางใดเนาะ โดย
โดย
สั่งนั้นก็ พ่อน้องเขาหน้าก็ได้คุยน้อง คงสิฮู้เรื่องกันเนาะน้องเนาะ
โดย
ลุงก็สิได้ล่ำลาจ้ะแหละน้องเอ้ยสบายดีโดยสบายดี
โดย สบายดี
โอเค พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลังจากที่โอ้ลมกับครอบครัวของน้องวามาเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็พ่อน้องโคน่าก็รีวิวบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องทาง FC ของเฮาเบิ่งชมกันก่อนเนาะ โดยอันนี้ก็คือบ่อนอยู่บ่อนเซาของน้องวา พ่อแม่พี่น้อง อันนั้นก็คือเฮือนก็ว่าได้พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ามันเป็นกระท่อมเถียงนาเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าย้ายจากบ้านมาอยู่นาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮือนก็หลังคารั่วเนาะ โดยถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ ทางน้องเพิ่นก็น่าสงสารเอ็นดูพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือบ่มีหยังเลยพ่อแม่พี่น้อง เฮือนเพิ่นเนาะ ก็คือหลายคนเนาะ โดยเฮือนซานของน้องนี่ก็หลายคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งชมกัน โอ้ ฝาเฮือนของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ น้องเพิ่นก็อยากมีชีวิตที่ว่าจะดีเท่าเทียมกับหมู่พ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้อง ถ้าท่านใดอยากจะช่วยเหลือทางครอบครัวของน้องวาพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ติดต่อมาทางช่องพ่อน้องโคน่าบ้านฮาวไร่พ่อแม่พี่น้องเลย ก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้เนาะ โดยก็ขอขอบบุญขอบคุณทาง FC ของพ่อน้องโคน่าเนาะ ก็ติดตามชมพ่อน้องโคน่ามาโดยตลอด ก็คลิปพ่อน้องโคน่าก็สิได้จบลงเพียงส่ำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้อง ก็มีคลิปหน้าอีกต่อๆไปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกัน ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง กล่าวคำว่าสบายดี สบายดี